คร้าย ก็คงต้องใจ
เดี๋ยวนะพ่อนะ
ด้วยชีวิตชีวิตที่นายนั้นควรจะได้ใช้
หมดไหม มันมีกล้องหมดไหมยุ้ย ยุ้ยกล้องหมดนะกล้องไม่ได้เอามาไอแพดหมดไหม
ใช้เพื่อคนที่นายคนได้รัก
เก็บหมดไหม สวัสดีค่ะ
หากจะใช้เม็ดเงินเพื่อรู้จัก กับความรักที่นี่
อาทักทายหน่อยค่ะเย้หน่อยแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แค่ความหลงก็
อ่ะละถ่ายรูปหมู่กัน
มันมืดอ่ะ
ไม่ไม่ปรับแสง ปรับได้ไหม พ่อได้ไหมนู่น
ไม่หมดครับ ไม่
ไม่มันย้อนแสงไงมันต้องปรับแสงทางนู้นมาเดี๋ยว
แล้วทำยังไงอ่ะ อย่างนี้ก็หันฝั่งนี้มา
ฉันต้องบันไดสีแดง
อ่ะเอาใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว คือคือตอนนี้มันมืดนอกจากเราหันมาทางนี้เราต้องหันไปทางนี้ กลับได้ไหมไม่ต้องลุกอ่ะกลับกลับหันหลังแล้วแม่ฝั่งนี้มานี่มันมองไม่เห็นก็มันมืด แม่แม่แม่ข้างหลังมานี่ข้างหน้าถูก สงสารจังเลย ไม่ไม่มันต้องอยู่ตรงนี้ แม่แม่ แม่มานั่งนี่เดี๋ยวก่อน
นั่งอยู่นั่นเต็มเลยนู่นน่ะ
แม่ นั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวยืนค่ะแม่นั่งตรงนี้ได้นะ ไปทางไหนอ่ะเอา
ต้องอะไรแบบไหน
เอา เอาเอาเอาแม่
นายลองบอกแต่ไม่มีความรัก
ได้ไหมได้ไหม
และไม่มีความผูกพันสวรรค์บนนั้นมันมีแต่ความร้อนแรง ด้วยเงินราคาไม่แพงที่นายจ่ายไว้แต่ถ้าโชคร้าย ก็คงต้อง
ได้ไหมเอา action หน่อยเย่นะคะหนึ่งสองสามแล้วก็เย่นะคะ เอาอย่าง
ควรจะได้ใช้
หนึ่งสองสามเย่แล้วค้างไว้เย่
ได้รักหากจะใช้เม็ดเงินเพื่อรู้จัก กับความรักที่
โอเคไหม
นั่งตรงบันไดอะสวย
โอ้เขาจะ เขาบอกให้ไปนั่ง ได้ไหมถามเขาก่อน ถามเขาก่อน ถามเขาก่อน ถามเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยดูดิดูดิ สุดยอด ได้ไหม
ใช้เพื่อคน ที่ไหน ได้รักหากจะใช้เม็ดเงิน
ไม่รู้ถามอยู่เนี่ย
ที่นี่คงไม่มี แค่ความสาวที่ไหน ก็รักแค่ความหลงก็งำในมุ่งไป หากแค่นี้ใจนายฝันใฝ่บอกเลยผมยินดีรับใช้ ฉันต้องบันไดสีแดง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวขออีกสักเพลงแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปเจอกับศิลปินด้วยแล้วกันนะครับผม
โอ้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ๋อก็ถ่ายทอดสดอ่า งั้นกลับกลับบ้านเรา กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา <laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่
เจอแต่แม่ดาโทรคุยกันไม่เจอตัวจริงเพิ่งเจอวันนี้แหละ
คุณพี่อะไรคะ
ไม่ไม่ไม่
วันนี้ค่ะ
อ๋อคุณพี่วันดียินดีรู้จักค่ะค่ะ
ไม่ดาบอกเขาไป ยุ้ยแชร์ยุ้ยแชร์ที่เขาถ่ายทอดสดไป
ได้ได้แล้วไปบอกใน
เออบอกบอกในบอกในไลฟ์ไม่ดาไลฟ์ใช่ไหม
ค่ะบอกว่าไงนะเอายุ้ยบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุ้ยจะแชร์ที่เขาไลฟ์สดไปมันจะชัดไงมันจะภาพมันจะเผื่อเผื่อใครจะมาดูเดี๋ยวให้ไปดูที่เพจยุ้ย
อ่าให้ไปดูที่เพจยุ้ยได้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะแชร์ค่ะ
เอาเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับแม่ดาหน่อย
อ๋อได้
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> ถ่ายก็ได้ อ่าพี่เซลฟี่กันก็ได้ค่ะ อ่า
หน้ามันใหญ่อะ
ไม่เป็นไรเล็กกว่าดา นี่นี่ ได้ค่ะ นี่นี่
เคยแต่โทรคุยกันไง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ทักกันบ่อยนะแต่ว่า
มาก
ไม่ไม่รู้จักตัวจริง
ไม่ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกัน พี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ลำปาง
อ๋อแล้วนี่
ลำปางพี่โลกแพร่คนหลายบ้าน
คนหลายบ้านคนบ้านเยอะคนรวย
อยู่เถินด้วย
อ๋อวันนี้อยู่วันนี้น้องชนมาด้วยใช่ไหมคะวันนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอ้ยเขาบอกวันนี้มานะน้องชนขึ้นเวที
ชวนมาพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่เขาบอกวันนี้ค่ะดาก็ไม่รู้
ไม่ไม่
อ่านี่ ดู เดี๋ยวนะคะ
เพจเนี้ยเพจเนี้ย
เข้าไปในเพจชื่ออะไรอ่ะมองไม่เห็น
เพจเนี้ย
เข้าไปในเพจนี้นะคะแม่แม่ช่วยกันแชร์นะคะ
ไม่ไม่งั้นไปดูที่ที่ของยุ้ยก็ได้ยุ้ยแชร์ไปแล้ว
อ๋อยุ้ยแชร์ไปแล้วนะคะเข้าไปดูของยุ้ยก็ได้หรือไม่ก็เข้าไปในเพจนี้นะคะโอเคแคปไว้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแคปไว้นะคะแม่แคปเลยค่ะแคปแคปแคปโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเขาจะถ่ายทอดบนเวทีตลอดนะคะ แล้วภาพจะได้ชัดกว่าของดาส่วนของดานี่ก็จะเป็นว่าเอาบรรยากาศไปนะคะ แม่ช่วยกระจายข่าวกันด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่แคปอะค่ะ
กี่วันแล้ว เวลาคิดถึงทุกครั้งน้ำตาคลอกี่คืนแล้ว วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกัน
อ๋อโต๊ะนี้สำหรับเขาให้คนที่ ซื้ออาหารมาทาน มานั่งตรงข้างหน้าได้ค่ะ แม่น้องนันก็เริ่มหนาตาขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถามก่อนนะคะเขาบอกน้องนนท์ขึ้นวันนี้เอ้น้องชนขึ้นวันนี้ด้วยอะค่ะ เดี๋ยวไปถามดูก่อน
เลยเลยเลยสนามกีฬามา เออต้องต้องข้ามสะพานมาก่อนนะ
พ่อวันนี้น้องชนมาด้วยมาร้องเพลงวันนี้ป่ะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณกับเสียงตบมือด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
น้องชนน่ะ ตกลงร้องวันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อน้องชนมาวันนี้เหรอ
ขอเสียงปรบมือให้กับวงพีเอ็น
เพิ่งรู้นะเนี่ย
พีด้วยนะฮะโอ้โหขับกล่อมเรามาเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะฮะนักร้องรูปหล่อรูปหวานชาวกำแพงเพชรของเรานั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราก็มีศิลปินสาวสวยตอนนี้
เมื่อกี้แม่คนนั้นบอกว่ามาพรุ่งนี้แต่วันนี้แน่นอนนะ วันนี้แน่นอนค่ะมาไลน์ออนไลน์ได้นะคะ ส่งผ่านทางครูวาวก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่กับเราด้านหลังเวทีแล้วนะครับอีกสักครู่เดียวกลับมาพบกับเขาแน่นอนนะครับในใครรอฟังคุณพระแพงร้องเพลงบ้างครับอ่ะขอเสียงแฟนคลับคุณพระแพงหน่อยฮะอยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกันหน่อยแล้ว
โอ้โหคับคั่งเลยทีเดียวนะฮะคับคั่งเลยทีเดียวนะครับต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับงานของเราตอนนี้ก็อากาศ
<laughs> ช่วยกันหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เย็นสบายมากๆนะฮะตอนนี้เริ่มมืดละนะฮะสำหรับงาน Refresh กำแพงเพชรเพราะคิดถึงจึงมาหาวันนี้วันแรกนะฮะอีกสักครู่เดียวหลังจากมินิคอนเสิร์ตของคุณพระแพงแล้วนะฮะเราก็จะมีการแสดงแบบแฟชั่นโชว์นะฮะชุดผ้าไทย
ไปฟังพระแพง เอเอฟ
จากนางงามนะฮะ
นะคะ เป็นศิลปินของค่าย
ทั้งตัวเล็ก
เอ เอฟค่ะ
ตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าความสามารถที่ไม่แพ้กันเลยนะฮะรวมทุกเวทีชั้นนำของกำแพงเพชรเลยนะอีกสักคีรู่เดียวในช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับรวมไปถึงไฮไลท์
วันนี้ก็จะม ทั้งน้องชนแล้วก็น้องนันค่ะ เอ่อคือข่าวเพิ่งมาเลย
ค่ำคืนของเราในค่ำคืนนี้นะฮะนี่ก็คือมินิคอนเสิร์ตจากคุณนันไมค์ทองคำนั่นเองไหนแฟนคลับคุณนันเอ่ย
นะคะ ป้ายอยู่ไหนป้ายป้ายวันนี้
โอ้โห มาตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะฮะตอนนี้จับจองที่นั่งกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่เว้นระยะห่างทางสังคมให้กับผมด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะช่วงนี้เรายัง
<laughs>
New Normal อยู่นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะก็เว้นนะฮะ Social Distancing ให้ผมสักนิดนึงนะฮะแล้วก็รวมไปถึงหน้ากาก
อันนี้ อันนี้ห่างมาก
นะฮะอนามัยด้วยนะฮะก็พูดคุยกับใครอยู่ใกล้ใครก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมยืนคนเดียวนะไม่เป็นไรนะฮะไม่มีใครอยู่ใกล้ๆผมนะครับสำหรับงานของเราในครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นนะฮะโดย
อันนี้ อันนี้อันนี้ระยะห่างแล้วใช่ไหม อันนี้อันนี้ระยะห่างแล้วใช่ไหม
มากมายหลากหลายหน่วยงานเลยนะฮะที่เป็นพันธมิตรร่วมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ห่างสุดแล้ว
จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงบริษัทคอมอาร์ตโปรดักชั่นนะฮะที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึง สามทุ่มโดยประมาณเลยนะครับเราก็จะมีอาหารที่เรียกได้ว่าอร่อยลืมโลกเลยทีเดียวนะฮะเป็นอาหารสุดฟินจากกำแพงเพชรและก็จังหวัดใกล้เคียง
สวัสดีค่ะแม่นาย สวัสดีค่ะหมูแดงจริงค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ด้านข้างเวทีนะฮะ
พันบาท
ได้กลิ่นมาเลยรู้เลยว่าเป็นทอดมันปลากรายนะฮะน่าจะมาจากทางด้านฝั่งนี้นะครับ
มาลัยใครคะ ห้าพันบาท
แม่เดี๋ยวพรมาทำให้ก็ถ้าถ้า
ฝั่งนี้มีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วย
อ๋อ
มีมีอะไรพรมา
นะฮะเขาบอกว่ากุ้งอบวุ้นเส้น
อ๋อ
ก็มาพรมา
ที่มาเปิดร้านที่นี่นะฮะ
เออพรยังมาไม่ถึง
เส้นนี่เหนียวนุ่มมากๆ
ไม่มีคนอื่นหรือเปล่าล่ะ
กุ้งนี่ก็นุ่มอร่อยมากๆเลยนะฮะยิ่งพูดก็ยิ่ง
เดี๋ยวมีแล้วอ๋อ
ไม่
หิวนะฮะเพราะว่าผมยังไม่ได้กินข้าวนะฮะรวมไปถึง
แล้วตกลงน้องชนมาแน่นอนใช่ไหมคะ
ยังมีอีกหลายบูธเลยตอนนี้กำลัง
เพราะว่ามาเขาออก
กำลังมาค่ะเมื่อ
คับคั่งกันเลยทีเดียว
เนี่ย
ใคร
กี้โทรหาบอกอยู่ตาก
นะครับ รวมไปถึง
มัน
ใคร
ต้องขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรักษาความสะอาดด้วยนะฮะใครที่นั่งรับประทานอาหารเสร็จแล้ว
ตอนนี้มีสองฝ่าย บางคนบอกว่ามาวันนี้บางคนก็บอกพรุ่งนี้
ไม่ไม่
นะฮะก็
มาวันนี้
มา
ช่วยกันเก็บ
แน่นอนนะ
วันนี้แต่ว่าแสดงพรุ่งนี้
กวาดสักนิดนึงนะฮะเพื่อที่
เอ้า
นะเขาว่าวันนี้นะพรุ่งนี้ว่านแสดง
จะให้ผู้ที่มาใช้บริการต่อนะครับได้นั่งนะฮะ
ไม่ขึ้นเวทีไหม
ว่าจะขึ้นนะ
อย่างสะดวกสบายและก็สะอาดด้วยนะครับวันนี้อาหารที่เราจะจำหน่ายนะฮะก็
ไอ้ยังไงตอนนี้ยังไม่แน่นอนนี่ว่าจะขึ้น อาจจะมาวันนี้พรุ่งนี้ร้อง
ถือว่าเราได้คัดเลือกนะฮะ
ไม่แต่เมื่อกี้น้องโทรหา
หรือเปล่า
ร้านที่อร่อยเป็นอันดับ
น้องชนน้องชนก็ว่าเล่นวันนี้
อ๋อเหรอโอเค
ต้นๆเลยนะฮะมา
นกก็ไม่แน่ใจ
จำหน่ายในราคาที่ไม่แพงเลยให้กับพี่น้องชาว
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่แต่แต่จริงๆแม่เนาะ
กำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะฮะ
กลุ่มที่เขาเตรียมอะไรเขาถือไว้ก่อน
ใครที่มีเพื่อนนะฮะยังไม่รู้ว่าช่วง
เขาก็เตรียมมาให้ลูก
นี่ไงเขาก็เตรียมไว้ให้สองคนเลยอ่ะ
เย็นนะฮะเราจะไป hang out ไปนั่งพูดคุยไปถ่ายรูปกันที่ไหน มาที่นี่เลยครับจนถึงวันที่สิบเอ็ด
ไหนมาดูมาอะไรสวยๆ
ตุลาคมนี้นะครับงานของเราจัดขึ้นนะครับที่อลังการมากๆนะให้กับพี่น้องชาวกำแพงเพชรนะครับนอกเหนือจากนั้นเรายังมีโปรเด็ดโดนใจจากที่พักชั้นนำนะฮะก็มาเปิดบูธนะฮะให้กับทุกท่านได้เข้าไปดูราคา
ของกลุ่มท่องเที่ยว ท่องเที่ยวอะไรน้องนะ น้องมันพาทัวร์ค่ะอันนี้ อันนี้สีแดงลูกอ๋อเดี๋ยวนะขอซูมนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้ค่ะ อันนี้บ้านน้องนันพาทัวร์ค่ะ สวยงามค่ะฝีมือพี่ออนนะ
อันนี้ของ
นะครับในช่วงนี้ก็เริ่มเข้า
อันนี้ฝีมือพี่ออนอันนี้อ่ะ
high season ละ นะฮะ
อันนี้ของใครเอ่ย
ถ้าท่านไม่ซื้อนะฮะท่านอาจจะซื้อเป็นของขวัญ
บ้านพระจันทร์ค่ะน่ารักมากขอบคุณค่ะ
อันนี้แม่ไม่ประสงค์ออกนาม
ให้กับวันเกิดคนที่เรารักก็ได้นะ
แม่ไม่ประสงค์ออกนาม
ห้าพันบาท
ครับให้กับญาติผู้ใหญ่ให้กับแฟนเรานะฮะหรือว่าเป็นของขวัญให้กับใครก็ได้นะ
ให้แม่ดากินขนมเหรอคะ ล้อเล่นค่ะ
เขาฝากมาเขา
ฮะเชื่อว่า
ให้ใครเอ่ยน้อง
ฝากมาให้น้อง
ราคา
นันใช่ไหม
นันห้าพันบาท
ต้องโดนใจแน่ๆที่สำคัญนะฮะก็จะเราได้คัดสรรเอาที่พักที่เป็น
ให้น้องนันค่ะโอ้ขอบคุณค่ะผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
top view เลยนะฮะมาให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันในราคาที่ถูก
รับเดี๋ยวไม่ออกไปไหนแล้ว
แม่ออยนี่สุดยอดงานไหนงานนั้น
มากๆนะครับรวมไปถึงยังมี อาหารนะฮะฝีมือเชฟระดับโรงแรมเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะรับประทานฝีมือเชฟระดับโรงแรมสามารถเดินไปดูกันได้นะฮะว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ
นี่ไปเลขไปเลขแบงค์ตอนไหนรู้ไหมห้าโมงครึ่ง
แม่เพนนี่ก็อยู่ทุกกลุ่มนะ
อร่อยจริงมาบอกต่อผมด้วยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะลงไปหาซื้อหารับประทานกันบ้างนะครับ
กลุ่ม
รวมไปถึงเรายังมีสินค้านะฮะ
กลุ่มตากอ่ะ F P
สไตล์เก๋ไก๋ ดี ไอ วายต่างๆนะครับมาเปิดบูธให้กับทุกๆท่านได้
ตาก ผี
แม่แม่กลุ่มตากค่ะ
เลือกหาเที่ยวก็แล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเทรนด์นะฮะการใช้ของ
ใครอยู่กลุ่มตากคะ
ดีไอวาย
หนูค่ะ
หนูหนูก็ไปสิคะ
นะฮะกำลังมาเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะฮะกระเป๋าผ้ากระเป๋า
หนูอยู่สุโขทัยแต่หนูก็อยู่ได้ทุกกลุ่มค่ะ
จ้าจ้า
สตางค์หรือว่าจะเป็นพวงกุญแจนะฮะผมมีด้านหลังมีผ้าขาวม้ามีผ้าไทยต่างๆสีสันสวยสดงดงามมากๆมันจะจำหน่ายราคาที่ไม่แพงเช่นเดียวกันสามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ
อากลุ่มตาก ฮะ จ้าเอาไปเลยค่ะกลุ่มตากกลุ่มตากเดี๋ยวเดี๋ยวไปไลฟ์สดให้
นอกเหนือจากนั้นเรามีแลนด์มาร์ค รอบบริเวณนะฮะเราตกแต่งไฟอย่างสวยงามเลยนะครับที่สถานที่ที่เราจัดงานของเราในค่ำคืนนี้นะครับท่านสามารถที่จะ
อย่ามายุ่งกับหนู อย่ามายุ่งกับหนู
ชิลนะฮะเรียบร้อยแล้ว
อย่ามายุ่งกับหนู
นั่งรับบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะฮะสักแชะหนึ่งฮะถ่ายภาพนะฮะอินฟลูเอนเซอร์อย่างเรานะครับโซเชียลมีเดียอย่างเรานะฮะถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับก็
ไปดูกลุ่มตากกันค่ะ กลุ่มตากก็มาหลายคนค่ะ
แฮชแท็กไปเลยนะฮะ refresh กำแพงเพชรเพราะคิดถึงจึงมาหานะฮะก็สามารถประชาสัมพันธ์ไปในสื่อโซเชียลต่างๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นนะฮะการท่องเที่ยว
มืดไหมคะน่ะ
นะฮะให้เศรษฐกิจของกำแพงเพชรของเรานะครับกลับมาพลิกฟื้นนะฮะคืนกลับมานะครับเพราะว่าเรามีในเรื่องของต้นทุนทางด้านแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับกำแพงเพชรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเมืองประวัติศาสตร์นะฮะยูเนสโกนะครับแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมชุมชนที่เข้มแข็งนะครับรวมไปถึงแหล่งอารยธรรมต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายเลยสำหรับกำแพงเพชรของเรานะครับรวมไปถึงศิลปินชั้นนำที่เรียกได้ว่าตบเท้าขึ้นบนเวทีนี้อย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะฮะ
น่าจะ มืดเนาะมืดไหม มืดปรับได้ใช่ไหมคะอ๋อ ยังดีดูนี่ อันนี้ก็ตากไม่ใช่เหรอ เอาผ้าออกไหมผ้าคาดปาก ปิดบังความสวยหมด ปิดบังความสวยหมด อ่าอ่า ไม่ตรงนี้มันมันมันไม่สวยต้องไปทางนู้นบ้างแบ่งมันไม่ balance อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องพระแพงนะฮะอีกสักครู่หนึ่งนะฮะจากบ้าน
ไม่ไม่ตรงนู้นอ่ะมันไม่ balance
เอ เอฟ นะครับ
เออ ไม่ตัวเล็กต้องอยู่ข้างนี่นี่เอาอย่างนั้นมานี่มานี่แม่
รวมไปถึง คุณนัน นะฮะจากไมค์ทองคำนะครับเรายังมีคุณว่านธนกฤษ
แม่มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เดิมแล้วกันเขาไปแล้ว
นะครับมีนักร้องจาก The Golden Song ก็มานะครับหรือว่าวันสุดท้ายพบกับมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มนะฮะเจ้าเนื้ออารมณ์ดีคุณป๊อปปองกูลของเรานั่นเองนะครับรวมไปถึงของที่ระลึกมากมายนะฮะที่เราได้
เอาอย่างนี้สวย ยุ้ยเอานี้ออกเอานี้ออกเออ มันไม่ให้มันห้อยอยู่อย่างนั้นน่ะ
จัดให้กับทุกท่านใน สาม วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ
ผมมัน
เก้าถึงสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับกับงาน
มัน มันไฟส่องหน้าแล้วมันวางเวง
Refresh กำแพงเพชรเพราะคิดถึงจึงมาหาตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะฮะ
ไม่ได้มันวางเวง ไม่เป็นไรเอานั่นแหละเอานั่น
ท่านที่นั่งบริเวณด้านหน้าเวทีนี้ได้ลองไปรับประทานอาหารที่หน้ากำแพงเพชรหรือยังครับ
แปลว่าทักไม่ได้เลยนะ ไฟส่อง
มีร้านน่ารับประทานไหมฮะตอนนี้ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะได้ลองไปรับประทานกันบ้างนะฮะตอนนี้ไม่มีใครยอมบอกผมเลยนะฮะว่าร้านไหนอร่อยบ้างกลัวผมไปแย่งใช่ไหมนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ฮะศิลปินของผมด้านหลังตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะพร้อมหรือยังฮะด้านหน้าเวทีครับ
เออสวยสวยค่ะ
พร้อมหรือยังฮะ เสียงมีแค่นี้คุณพระแพงไม่ขึ้นมานะฮะพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับมินิคอนเสิร์ตจากคุณพระแพงนะฮะบ้าน เอ เอฟ ของเรานั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำแพงเพชรนะคะ ตอนนี้นะคะ
ไม่นานนะคะ เดี๋ยวมาเจอใหม่นะคะ รอหน้าจอนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ